สวัสดีครับนักเรียนครับเมื่อกี้นักเรียนคุณครูคุยกับนักเรียนนะครับต่อไปนี้เรามาแทนอ่ะเรามาทบทวนนะครับนะครูขอใช้คำว่า quadrant นะครับนะ quadrant review นะครับอ่ะเรามาลองรีวิวก่อนครับ quadrant นักเรียนลองตอบครูก่อนครับในปริภูมิเวกเตอร์สองมิติจำได้ไหมครับก็คือมีแกนอะไรครับผมมีแกน x กับแกนอะไรครับแกน y นะครับเวลาเราเขียนเป็นคู่อันดับเราจะเขียนเป็นคู่อันดับนะครับ x y ใน quadrant ที่หนึ่ง x เป็นบวก y เป็นบวกเราก็ให้มันเป็นไงครับบวกบวก quadrant ที่สองให้ x เป็นลบแล้วก็ y เป็นอะไรครับบวกก็เป็นบวกลบ quadrant ตัวนี้เป็น quadrant ที่หนึ่ง quadrant ตัวนี้เป็น quadrant ที่สองนะครับอันนี้เป็น quadrant ที่สามหรือจตุภาคที่สามก็คือ x เป็นลบ y เป็นลบและก็จตุภาคที่สี่ x เป็นบวกแล้วก็ y เป็นลบใช่ไหมครับถามว่าทำไมครูเจ๋งถึงจะต้องมาสอนนักเรียนขนาดนี้ครับนักเรียนลองดูนะครับเขาบอกว่าให้ z เท่ากับ a บวกกับ bi โอเคไหมครับโดยที่ a เป็นส่วนจริงแล้วก็ b เป็นส่วนจินตภาพเพราะฉะนั้นคุณครูจะมาสอนนักเรียน locate บนกราฟนะครับก็คือสเก็ตกราฟของอะไรครับจำนวนจริงนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้คือส่วนจริงของอะไรครับ z bi ตรงนี้คือส่วนจินตภาพของ z โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเนี่ยนะครับเราก็จะได้อยู่เวลาครูแบ่งนะครับครูแบ่งครูจะแบ่งออกเป็นอยู่ลักษณะอยู่ทั้งหมดอยู่แปดกลุ่มใหญ่ๆได้ไหมครับแปดกลุ่มใหญ่ๆคืออะไรครับผมหนึ่งนะครับนะหนึ่งอะไรครับหนึ่งก็คือ z เท่ากับอะไรครับ z เท่ากับ a สองอะไรครับ z เท่ากับอะไรครับลบ a ใช่หรือไม่ใช่นะครับอันที่สามครับ z เท่ากับอะไรครับผม bi อันที่สี่ครับ z เท่ากับอะไรครับลบ bi ถูกไหมครับอันที่ห้าครับผมห้า z เท่ากับ a บวกกับ bi อันที่หกครับ z เท่ากับอะไรครับผม ลบ a บวกกับ bi อันที่เจ็ดครับ z เท่ากับลบ a ลบด้วย bi แล้วก็กลุ่มที่แปดก็คือ z เท่ากับอะไรครับผม a ลบกับ bi ครูขาครูขาครูมองอะไรครับมองง่ายๆลูกเอาใหม่ได้ไหมครับจาก z เท่ากับ a ครูเจ๋งก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับ z เท่ากับ a ก็คือหนึ่ง z เท่ากับคู่อันดับ a ศูนย์นั่นเองใช่หรือไม่ใช่ z เท่ากับคู่อันดับ a ศูนย์ของหนูคืออะไร z เท่ากับคู่อันดับ a ศูนย์นะครับนะมันก็คืออย่างนี้ครับอันนี้เป็นจตุภาคอันนี้เป็นป๊บเพราะฉะนั้นแกนตั้งจากแกนตั้งเมื่อกี้เป็นป๊บตรงนี้เป็นอะไรครับ จากตรงนี้เป็นอะไรครับผมแกน y ตรงนี้เป็นแกน x ครูก็เขียนใหม่นะครับแกน y ของเราคือแกนของส่วนอะไรลูกแกน y ของเราคือส่วนของแกนส่วนจินตภาพนะครับเวลานักเรียนเขียนส่วนแกน x ของเราก็คือส่วนแกนอะไรครับแกนจริงเอาใหม่นะครับแกน y คือส่วนจินตภาพโอเคไหมครับแกน x คือส่วนจริง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามาเขียน z เท่ากับคู่ดับ a ศูนย์มันก็คือ a บวกกับ ศูนย์ i ใช่หรือไม่ใช่มันก็อยู่ที่อะไรครับผมคู่อันดับ a เลยครับศูนย์ก็ลากจากจุด origin คือจุดกำเนิดศูนย์ ศูนย์มาตรงนี้นั่นเอง ซึ่งระยะทางจากตรงนี้เขาเรียกว่ารัศมีของ z radius of z หรือเราจะใช้คำว่าขนาดของ z โอเคไหมครับเหมือนกับเราเรียนเวกเตอร์นั่นเองคือขนาดของมันนะครับเดี๋ยวคุณครูจะสอนพวกเราในกลุ่มที่สองครับกลุ่มที่สอง z เท่ากับอะไรครับผม z เท่ากับลบ a ถูกไหมครับ z เท่ากับลบ a z เท่ากับลบ a ก็คืออะไรครับผม ลบ a กับศูนย์แสดงว่าทำมุมกี่องศาครับ ตรงนี้ประมาณทำมุมศูนย์องศา z เท่ากับลบ a ก็คือ นะครับเซตาเป็นเท่าไหร่ลูกเซตาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนกับตอนที่เราพวกเราเรียนตรีโกณมิติเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแกนอะไรครับแกนจินตภาพถูกไหมครับตรงนี้เป็นแกนอะไรลูกแกนจริงนะครับลบ a ศูนย์ก็อยู่ที่คู่ดับลบ a แล้วก็ศูนย์ทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับอะไรครับผมเวลาเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาถูกไหมครับตรงนี้ก็คือขนาดของ z อยู่ที่ลบ a ศูนย์เข้าใจไหมครับต่อไปกรณีที่สามครับกรณีที่สาม z เท่ากับอะไรครับ bi เวลาหนูเขียนใหม่นะครับนะเวลาหนูเขียนใหม่ z เท่ากับ bi ก็คืออะไรครับศูนย์บวกกับ bi หรือเวลาลูกเขียนก็คือคู่อันดับศูนย์ b แสดงว่าขึ้นไปข้างบนเวลาหนูเขียนปุ๊บอันนี้เป็นแกนจินตภาพนะครับ I R I M Z แล้วก็แกนจริงก็คือ real z
ครูคะ
ศูนย์
คะมันแบตเต็มค่ะ
โอเคไหมครับ
มัน memory เต็มครูคะ
เอาก่อน